จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทยที่เป็นชาติไทย คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไร
โอ้โหเนี่ยทหารเนี่ยเขานั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยเวลาคนดูคอนเสิร์ตนะเวลาเรามาร้องเพลงก็นั่งแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างที่เขาแบบแสดงออกซึ่งสายตาอย่างเดียว
ค่ะ เอ่ออาจจะเป็นเพลงช้าแต่ถ้าเกิดได้เพลงเร็วนี่อาจจะลุกขึ้นเต้นนะคะ
อ่า โอ้ยถ้าลุกขึ้นเต้นนี่ ท่านนายพลตรงนี้ก็คงจะทำรงวินัยกันเลยทีเดียว <laughs> มันมีข้อระเบียบข้อบังคับนะครับว่าทหารเวลาดูฟังเพลงอะไรเงี้ยเราต้องนั่งนิ่งๆอย่างนี้ผมเห็นทุกท่านเลยนะทุกท่านเลยนะ
ค่ะ แต่เห็นรอยยิ้มแล้วเขาส่งเอ่อประกายในสายตามาวิ่งวิ่งว่าชอบค่ะ
อ๋อมีแววตามมา แต่แต่แต่ว่าคนที่มาใช้บริการจริงเขาเป็นนะเขาอัดคลิปไว้เลยนะครับจะได้เอากลับไปฟังที่บ้านกันต่อด้วย
ค่ะ
นะครับอ่ะน้องเปามาร่วมกับกิจกรรมวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านเนาะถือว่าวันนี้ได้มีการรำลึกถึงพระองค์ท่านเนาะ
ครับ
รัชกาลที่หกนะคะแล้วก็ครบเจ็ดสิบปี
ใช่ครับ อืม
นะคะของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะแล้วก็วันนี้ถือว่าได้ช่วยคนไทยกันเองด้วย
ครับ
นะคะในการร่วมบริจาคกันถ้าเกิดใครที่มีทุนนะคะก็อยากให้ช่วยเหลือกันและกันเพราะว่าการเจ็บป่วยนี่มันได้ตลอดเวลาเลยยิ่งช่วงนี้แบบมาได้หลายโรคเนาะ
อืม ครับ อ่าเราเว้นระยะห่าง
<laughs> ใช่ค่ะแต่ก็อยากให้รักษาสุขภาพด้วยถ้าเกิดใครที่อยากจะร่วมสมทบทุนร่วมช่วยเหลือกันก็ร่วมกันในวันนี้ได้เลยนะ
<laughs> ครับ อืม ใช่แล้วครับถ้าเราไม่เจ็บป่วยนะฮะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการที่เราจะได้ทำบุญเขาบอกว่าทำบุญเชื่อไหมว่าทำบุญแล้วเราจะไม่เจ็บป่วยอะทำบุญกับโรงพยาบาลเนี่ยมีความเชื่อแบบนั้นไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ เชื่อนะคะเพราะว่าหลายๆที่หลายๆครั้งที่แบบได้ร่วมร่วมทำบุญไปแล้วมันก็เหมือนเป็นการทำจิตใจให้เราแบบสดใสตามไปด้วยนะคะแล้วก็โรคอะไรต่างๆนานาก็แบบเข้าหาเข้าหาเรายาก
อืม ครับ ภูมิคุ้มกันเราจะหนาแน่นแข็งแรงนะฮะโอ้แต่จริงๆนะมันสะท้อนเรื่องของความรู้สึกเนาะเมื่อเรารู้สึกดีความรู้สึกดีแล้วก็จิตใจดีเงี้ยทุกอย่างก็จะดีตามไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ อย่างเช่นแฟนๆที่มามาชมในวันนี้เนาะบางท่านก็อาจจะเจ็บป่วยมาหาคุณหมอแต่พอได้ฟังเพลงอาจจะดีขึ้นใช่
อืมอืม หายป่วยเลย เมื่อกี้ยังเอามาพึกครึ่งซีกอยู่เลยตอนนี้สบายจะร้องเพลงกันอยู่แล้วเนี่ยเออไหนใครวันนี้มาหาคุณหมอพบอาการเจ็บป่วยบ้างครับยกมือหน่อย อ่าใครหายป่วยแล้วครับเอามือลง อ่าเห็นไหมเห็นไหมเอามือลงหมดเลย <laughs> อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณนะขอเสียงปรบมือให้กับน้องเปาด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อ่าขยับนิดนึงครับเพื่อให้ได้ภาพ น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับมาบริจาคแล้วตั้งแต่เมื่อวานครับเตียงมาถึงแล้วคุณหมอ เราจะได้ใช้เตียงไฟฟ้าจากน้องแชมป์นะครับติดเลยแชมป์ช่องสาม
เราเป็นหนึ่งเสียงเนาะที่สามารถช่วยได้ครับผมก็อยากช่วยครับผม
อืม แล้วก็ทั้งพี่สาวนะครับพี่เขยครอบครัวร่วมบริจาคกันมาแล้วเพื่อนๆด้วยใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับผม
เออมีส่วนร่วมเมื่อกี้บอกว่าน้องโบ๊ทอยากจะร่วมบุญด้วยก็เดี๋ยวโอนให้น้องแชมป์ไปค่าเตียงนี้หรือไม่โบ๊ทมาอีกเตียงก็ได้นะปีหน้า
ได้เดี๋ยวว่าคุยคุยกันดูจริงๆอาจจะแบบปีนี้เลยก็ได้
เออ ปีนี้เลยนะ
ครับผม
แล้วก็การได้มาร่วมสนับสนุนกับกิจกรรมของโรงพยาบาลของแชมป์ก็ถือว่าเป็นปีแรกที่พระมงกุฎเกล้า
เออของแชมป์เคยมาครั้งหนึ่งแล้วครับผม
อ๋อเคยมาแล้วด้วยเออเออครั้งนั้นเป็นยังไงแตกต่างจากครั้งนี้ที่เรามาร่วมงานแล้วก็ร่วมบริจาคยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่ครับผม ครั้งนั้นก็เป็นการแชมป์มาช่วยในการเดินสายประชาสัมพันธ์ครับผม
ครับ
ครับก็รู้สึกมีความสุขเช่นเดิมครับผม
อืมอืม
ใช่เพราะผมถือเคล็ดว่า ถ้าทำบุญให้โรงพยาบาลเนี่ยเราจะห่างไกลโรคภัย อ่า
นี่แหละนี่แหละตลอดปีที่ผ่านมายังไม่เป็นโควิด
เป็นแล้วครับผม
ใครๆก็เป็นใครๆก็เป็น
แต่มันมันเลี่ยงไม่ได้เนื่องจากอาชีพเรามันต้อง
เออ ไม่ป่วยหนัก
ใช่ใช่แต่ผมไม่ป่วยหนักมา น่าจะสี่ห้าปีแล้วครับผมใช่ครับ
ครับผม แล้วก็เดี๋ยวพอบริจาคเตียงนี้อีกสี่ห้าปีก็ไม่ป่วยหนักนะ
สาธุครับ
จริงๆแล้วเราก็พยายามนะทำบุญกับโรงพยาบาลนะเพราะเราก็เชื่อคติเดียวกันเลยนะ
ครับผม
ว่าเราจะไม่ป่วยนะอ้าวเชิญชวนแล้วกันน้องโบ๊ทช่วยเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่ติดตามการถ่ายทอดอยู่ด้วยนะแล้วก็คนที่มาโรงพยาบาลครับกับการทำบุญในครั้งนี้ครับ
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ จริง ๆ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับที่ทุกคนแบบว่าจะมาช่วยกัน เงินเล็กๆน้อยๆของทุกคนหรือว่าใครจะทำเยอะก็ทำน้อยเนี่ยก็แล้วแต่กำลังของแต่ละคน แต่ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยแน่นอนว่ากลับมาช่วยทุกคนอย่างแน่นอน รวมถึงที่นี่ก็ไม่ได้แค่เอ่อช่วยแค่รักษาแค่เหล่าพี่พี่ทหารหรือว่าอย่างนี้ก็
ครับ
ทุกเพศทุกวัยรวมถึงคนยากไร้ก็ได้รับการรักษาอย่างเท่าเทียมนะครับ
ใช่ อืม
ผมเองก็ฝากด้วยใครที่อยู่ที่นี่หรือว่าใครจะมาที่นี่เนี่ยก็สแกน คิว อาร์ Code ตามจุดต่างๆ บริจาคได้เลย
และใครที่ติดตามโซเชียลมีเดียของดาราทั้งสามคนนักร้องเป่าด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้น้องๆจะลงโซเชียลมีเดียร่วมกันทำบุญไปกับพร้อมกับพวกเราทั้งหมดด้วย
ครับผม
นะครับไปด้วยกันนะครับอ่ะขอเชิญปรบมือให้กับแชมป์กับโบ๊ทด้วยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันครับเรียนเชิญ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เลยให้ฟัง เลิศ
วัยรุ่นสองขีด
มันอยู่ในโรงพยาบาลมันน่ากลัวเนอะ
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว ได้ค่ะ เดี๋ยวขอพอกับอาจารย์อ๋อ สั่งงานกันก่อนแป๊บ
เป็นเสมือนวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าค่ะก็โรงพยาบาลได้จัดกิจกรรมขึ้นสำหรับกิจกรรมนี้คือกิจกรรมอะไรคะ
พิเศษนะครับเป็นวัน ที่จัดงานสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้านะครับเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ และแล้วก็เป็นการรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็ ถือโอกาสเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับ ประชาชนชาวไทยได้รู้จัก โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าของเรามากขึ้น นะฮะแล้วก็อยากจะขอเชิญชวน ให้พี่น้องชาวไทยนะครับ ได้มาร่วมมือร่วมใจนะครับ บริจาคทุนทรัพย์ นะครับเพื่อไปสนับสนุน งานของมูลนิธินะครับในการจัดหาเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์รวมทั้ง ทุน ให้การศึกษากับบุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งการเอื้ออาทรต่อผู้ป่วยที่ด้อยโอกาสนะครับ
อืมอย่างกิจกรรมในวันนี้ก็มีตั้งแต่ช่วงเช้าเลยใช่ไหมครับวันนี้มีกิจกรรมอะไรที่เกิดขึ้นที่แห่งนี้บ้างครับ
ขอบคุณครับ ใช่ครับ ครับก็มีทั้งการ ประชาสัมพันธ์นะครับให้รู้จัก กับ กิจกรรมต่างๆของโรงพยาบาลนะครับพัฒนาการของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมานะฮะเราได้ผลิตทั้ง นักเรียนแพทย์นะครับให้เป็นแพทย์ที่มีคุณภาพนะครับเราได้ฝึกฝน
ค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลนะครับหรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับปัจจุบันเรามีการเปิดอบรมสาขาเฉพาะทางกว่า ห้าสิบ สาขาด้วยกัน นะฮะแล้วก็มีการพัฒนาเป็นศูนย์ความเป็นเลิศหรือที่เรียกว่า Center of Excellence นะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นศูนย์สมองศูนย์โรคหลอดเลือดหัวใจศูนย์มะเร็งนะฮะศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะนะฮะศูนย์ส่องกล้องโดยทางการแพทย์และก็ศูนย์เวชศาสตร์ทหารครับ
อย่างอย่างณตอนนี้เองพวกเครื่องมือทางการแพทย์หรืออะไรยังขาดแคลนตรงไหนบ้าง
โลกหมุนค่อนข้างเร็วนะฮะวิทยาการหมุนค่อนข้างเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแพทย์ก็ต้องตามไม่ทันนะฮะ ในบางครั้งเนี่ย เงินทุนสนับสนุนจากทางรัฐเองก็ดีนะฮะจากกองทัพบกก็ดีนะครับเราเราก็ได้รับตรงนั้นเป็นส่วนใหญ่นะฮะแต่ในบางกรณีหากเราต้องการวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มี ความทันสมัยมีไฮเทคโนโลยีนะฮะ เราอาจจะจำเป็นจะต้องพึ่งพานะครับ การสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับที่มาร่วมมือร่วมใจกันนะครับ บริจาคทุนทรัพย์ให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ
ครับสามารถบริจาคในช่องทางไหนบ้างได้บ้างครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญท่าน พีรพลเลยครับ
ครับก็ ช่องทางแรกเลยนะครับง่ายคือถ้าท่านมาที่โรงพยาบาลก็สามารถที่มาที่สำนักงานมูลนิธินะครับซึ่งอยู่ตรงนี้เองนะครับหรือว่าจะบริจาคที่โต๊ะบริจาคด้านหน้าโรงพยาบาลก็ได้นะครับหรือโทรศัพท์มาโดยตรงนะครับ
ค่ะ
เออผมผมจำเบอร์ไม่ได้ <laughs> นะครับหรือก็หรือว่าเรามี คิว อาร์ code นะครับท่านก็สแกน คิว อาร์ code แล้วก็บริจาคได้ตามนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเงินบริจาคของท่านนะครับปีนี้เราก็เพิ่งได้รับอนุญาตมาให้ให้สามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้ถึงสองเท่านะครับท่านที่บริจาค สองพัน บาทขึ้นไปนะครับก็ สามารถเอ่อ ได้รับสมนาคุณจากเราโดยเป็นกระติกน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ ซึ่งเราก็ยินดีมอบให้กับผู้ที่บริจาคทุกท่านนะครับ
อืม
ก็ขอเชิญชวนให้มาเป็น ส่วนหนึ่งนะครับทำบุญกุศลนะไม่ว่าจะเป็นในวันสำคัญของชีวิตท่าน หรือในวันสำคัญของผู้ใกล้ชิดนะครับ ก็มาทำบุญร่วมกันได้นะครับ
อืมการเปิด
ก็บุญ บุญกุศลนี้ก็จะย้อนกลับไปสู่ท่านให้มีชีวิตที่เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปครับครับ
อืม เห็นว่าการเปิดบริรับบริจาคนี่มีหลายช่องทางรับบริจาคตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงเมื่อไหร่อะไร
ก็ได้ตลอดเลยครับ มาตอนเมื่อไหร่สะดวกเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นเลยนะครับครับ
อย่างวันนี้มีน้องๆศิลปินดารามาร่วมงานด้วยเปาครับวันนี้ร่วมมามาร่วมร้องเพลงในวันนี้ด้วยค่ะเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ครับ
ค่ะ ถือว่าวันนี้ก็มาร่วมงานเนาะ แล้วก็อ่ามารำลึกถึงนะคะรัชกาลที่หกนะคะ แล้วก็กับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าร่วมเข้าปีที่ เจ็ดสิบ แล้วนะคะ ก็ดีใจที่ได้เป็นกระบอกเสียงละกันนะคะ ในการช่วยเหลือเอ่อเรื่องอ่าสมทบทุนนะคะ ถ้าเกิดใครอยากร่วมบริจาคนะคะ เพื่อที่จะซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์หรือว่าอ่าร่วมพัฒนานะในวงการแพทย์ต่อๆไปยังไงก็ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันค่ะ
อ่ะโบ๊ทแล้วครับวันนี้
โค้ชค่ะ
วันนี้มาร่วมกิจกรรมตั้งแต่เช้าเลยค่ะคุณโบ๊ทค่ะ
ใช่ครับผมจริงๆปีนี้เป็นปีแรกที่ได้มาร่วมกับกิจกรรมกับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับผมก็เป็นโอกาสดีด้วยครบรอบ เจ็ดสิบ ปีด้วยในวันนี้ครับยังไงก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านเนี่ยร่วมเข้ามาบริจาคกันเยอะๆครับผมกับมูลนิธิยังไงทุกบาททุกสตางค์เนี่ยได้ใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างแน่นอน
อืมอ่ะปิดท้ายที่พี่แชมป์จ้ะ
อ่ะคุณแชมป์ครับ
ครับผม
อืม
อืมเชิญชวน
ครับก็
สักนิดหนึ่งสำหรับคนที่อยาก
อยากเชิญชวนนะครับผมทุกคนที่อยากบริจาคนะครับผมช่วยช่วยกันนะครับผมเพราะว่า ทำบุญกับโรงพยาบาลเนี่ยห่างไกลโรคนะครับแล้วก็แชมป์ก็ได้ร่วมบริจาคเตียงแพทย์หนึ่งเตียงด้วยนะครับผมก็ อยากจะแจกจ่ายบุญนี้สู่ทุกคนนะครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว insert แป๊บนึงนะคะ insert ค่ะ
insert insert ภาพนิดนึงนะท่านค่ะท่าน
กูเขียวหมดแล้วไอ้โซย
<laughs>